สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ต้อนรับเข้าสู่ Tomorrow Brief นะคะ สาระความรู้เพื่อวันพรุ่งนี้ฉบับย่อค่ะ วันนี้อยู่กับกอหญ้า ไอลดา พิศสุวรรณ ถือว่าเป็นก้าวใหญ่ก้าวสำคัญนะคะ และเป็นข่าวใหญ่จริงๆค่ะในแวดวงธุรกิจนะคะ นั่นก็คือการ transform ครั้งใหญ่ค่ะของ SCB นะคะ ที่กลายมาเป็น SCBX นะคะ ซึ่งการ transform ครั้งสำคัญนี้ค่ะ เขาใช้คำว่ายานแม่ทีเดียวนะคะ ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ค่ะของวงการธนาคารไทยนะคะ รวมถึงเป็นการสั่นสะเทือนวงการอื่นๆด้วย เมื่อ SCB ค่ะออกมาประกาศนะคะ ว่าจะเดินหน้า transform จากธนาคารนะคะ สู่บริษัทเทคโนโลยีทางการเงินระดับภูมิภาค เพื่อก้าวให้ทันกับโลกการเงิน และการเปลี่ยนแปลงไปพร้อมๆกันค่ะ วันนี้ Tomorrow Brief กับ workpoint today นะคะ จะมาสรุปให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของการเปิดตัวยานแม่ลำใหม่อย่าง SCBX ขึ้นเป็นบริษัทแม่แห่งใหม่แทน SCB ที่จะกลายเป็นเพียงบริษัทในเครือ เพื่อแบ่งแยกธุรกิจธนาคารออกจากธุรกิจอื่นๆ เพื่อลดข้อจำกัดทางด้านโครงสร้างการดำเนินการแบบเดิมของธนาคารค่ะโครงสร้างใหม่ของ SCBX นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มหลักด้วยกัน ได้แก่ Cash Cow ธุรกิจเดิม และ New Growth นะคะ ก็คือกลุ่มของธุรกิจใหม่ค่ะ จะเป็นการวางเป้าหมายและกลายเป็นบริษัทเทคโนโลยีการเงินหรือ FinTech ชั้นนำระดับภูมิภาค แล้วเขาตั้งเป้าเลยนะคะ ว่าจะมีการขยายฐานลูกค้าจาก 16 ล้านคนค่ะ สู่ 200 ล้านคน ถือว่าเป็นการตั้งเป้าการเติบโตที่ก้าวกระโดดหลายเท่าเลยนะคะ และเป็นการผลักดันค่ะให้บริษัทลูกทุกบริษัทเติบโตเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ให้ได้ภายใน 3-5 ปีนับจากนี้ ซึ่งการปรับโครงสร้างครั้งใหญ่นี้นะคะ ก็หลายท่านน่าจะได้ยินกันไปแล้วค่ะ เขาใช้คำว่าเป็นยานแม่ทีเดียวนะคะ และยานแม่ค่ะมีแผนนะคะ ก็คือการที่จะนำ SCBX ค่ะ เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยแทน SCB เดิม เราไปดูขั้นตอนกันว่าเขามีขั้นตอนยังไงบ้าง สำหรับแผนการนำ SCBX นะคะ เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะ ก็มีขั้นตอนเริ่มจากผู้ถือหุ้น SCB เดิมเนี่ยจะมาแลกหุ้นกับ SCBX นะคะ หลังจากนั้นจะเป็นการเพิกถอน SCB ออกจากตลาดหลักทรัพย์ SCB จ่ายเงินปันผลระหว่างการ 70,000 ล้านให้ SCBX 70% เพื่อจัดตั้งธุรกิจใหม่ หลังจากนั้นเงินปันผลที่เหลืออีก 30% จ่ายให้ผู้ถือหุ้น SCBX ในปี 2565 ทีนี้กลับมาดูโครงสร้างใหม่นะคะของ SCBX ค่ะที่อย่างที่บอกเขาแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มด้วยกันนะคะ ก็คือ Cash Cow แล้วก็ New Growth ค่ะ โดยถ้ากล่าวถึงกลุ่ม Cash Cow นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย SCB Digital Banking SCBAM SCB Protect SCB Julius Baer และ FWD ค่ะที่เป็น Partner ส่วนกลุ่ม New Growth นะคะก็จะประกอบไปด้วย Monix ค่ะ ธุรกิจ Digital Lending Token X Robinhood SCB Abacus ธุรกิจพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อธุรกิจ SCB 10X บริษัท Holding Digital Ventures ธุรกิจเทคโนโลยีด้านการเงิน และ SCB TechX ค่ะ ธุรกิจบริการเทคโนโลยีแบบครบวงจร นอกจากนี้นะคะยังประกอบด้วยธุรกิจใหม่อีกหลายธุรกิจค่ะ อย่างเช่น CardX ธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคลและบัตรเครดิต Alpha X ธุรกิจสินเชื่อรถหรูและเรือยอชต์นะคะ อันนี้เขาจะไปร่วมกับ Millennium Group ค่ะ Data X นะคะ ธุรกิจด้าน Data AI SCB ธุรกิจสินเชื่อดิจิทัลก็จะไปร่วมกับ AIS และ CPG SCB ค่ะ ธุรกิจเงินร่วมลงทุนที่จะไปร่วมกับทาง CP นอกจากนี้นะคะ หลายท่านก็น่าจะได้เห็นหน้าค่าตาค่ะสำหรับผู้บริหารในแต่ละธุรกิจกันไปบ้างแล้วนะคะ ก็ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่มากๆจริงๆค่ะ โดยทางด้านของคุณอาทิตย์นันทวิทยาประธานเจ้าหน้าที่บริหารและประธานกรรมการบริหารธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ ก็มีการกล่าวว่าในปี 2025 ความคาดหวังของ SCB คือการสามารถสร้างมูลค่าของบริษัทจากธุรกิจใหม่ให้มีขนาดและมีนัยยะสำคัญ นอกเหนือจากผลกำไรพื้นฐานและความมั่นคงของธุรกิจธนาคารหลักนะคะ SCB เนี่ยจะไม่เท่ากับธนาคารอีกต่อไป คำพูดนี้มีนัยยะสำคัญอย่างมากเลยนะคะ แต่ว่า SCB ค่ะ จะกลายเป็นกลุ่มบริษัทที่มีธุรกิจการเงินและแพลตฟอร์มทางเทคโนโลยีที่หลากหลาย สามารถตอบสนองต่อความต้องการใหม่ของผู้บริโภค และสามารถแข่งขันกับคู่แข่งในระดับโลกได้อย่างทัดเทียม และนี่คือทั้งหมดของ Tomorrow Brief ในวันนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าวงการการเงิน ดิจิทัล เทคโนโลยี และธนาคารพาณิชย์นะคะ ในประเทศไทย หลังจากที่ SCB ขยับใหญ่ขนาดนี้ ธนาคารอื่นๆค่ะ จะมีการขยับตามหรือไม่อย่างไรนะคะ และก้าวต่อไปค่ะของการ transform ครั้งสำคัญของ SCB ที่กลายเป็นยานแม่อย่าง SCBX หลังจากนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ก็ติดตามได้ค่ะกับช่วง Tomorrow นะคะ และ Workpoint Today วันนี้กอย่าลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ